ครับวันนี้เราจะมาเปลี่ยนไมโครเวฟที่บ้านกันนะครับ ชื่อรุ่นที่ซื้อมา toshiba 24 ลิตรนะครับผมรุ่น MW2 M2 24 PCBK นะครับเตาอบไมโครเวฟนะครับ สีดำนะครับ เดี๋ยวมาดูข้างในนะครับผมว่าเป็นยังไงบ้าง แกะเลยนะครับ มาดูว่าข้างในมันมีอะไรบ้างนะครับ แต่แกะกล่องเลย ว้าว เก็บมีดก่อนนะครับ อันนี้ ก็เป็นจานรองนะครับอยู่ไมโครเวฟ อันนี้ก็เป็นที่วาง โอ้ แล้ว หน้าตาของมันอ้าวนี่ข้างบนมันนี่หว่า เอาแล้วนะครับจะยกมาแล้ว1 2 3โอ้ ข้างในมีอะไรอีกไหมไม่มีแล้ว ครับ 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 จับยากอ้าววาง เด อ้าว รูปแบบหน้าตาของมันนะครับเป็นแบบนี้ มีปุ่มนะครับปรับความร้อน นี่ครับ ก็มีโอ้นี้ น่าจะเป็นเวลานะครับตัวนี้ตั้งไว้กี่นาที ครับข้างในมีอะไรให้บ้าง โอ้ มีคู่มือให้นะครับ โอ้ แกะใหม่ๆเลย เจอ นี่ครับเอามาใส่อย่างนี้ จะมีล็อกของมัน เรียบร้อย และนี่คือหน้าตาไมโครเวฟ ของ toshiba อันนี้นะครับเราต้องปูไว้เพื่อ จะได้ซับแรงนะครับมันจะเป็นโฟมนิ่มๆ เฮ้เด ครับนี้ปุ่มปรับระดับความร้อน ครับจนสูงสุด อันนี้ตัวตั้งเวลานะครับ เวลาเปิดได้เลย ครับ ภายในนะครับ ผมตั้งไว้บริเวณนี้ครับผม